สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai ผ่านทาง Facebook Live ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่กัน 3 คนผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิทและคุณจนินทร์ภักดีธรรม เลือกข่าวที่น่าสนใจในรายวันมานำเสนอบางส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ระหว่างสหรัฐกับยุโรปตะวันออกในเรื่องความตึงเครียดกับยูเครนเรื่องของบทวิเคราะห์ว่าการที่เกาหลีเหนือออกมาทดสอบอาวุธติดต่อกันจะมีผลเสียต่อประเทศตัวเองอย่างไรสถานการณ์ของการระบาดโควิด -19 ที่พาดพิงไปถึงเรื่องของการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่กำลังจะเกิดขึ้นและมีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับนักกีฬารายหนึ่งที่เกิดที่สหรัฐแต่ตัดสินใจลงแข่งโอลิมปิกมีที่มาอย่างไรติดตามได้ในช่วงท้ายของรายการนะครับวันนี้มาเริ่มที่เรื่องของประธานาธิบดีไบเดนประกาศส่งทหารเข้าไปในยุโรปเพิ่มอีกใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ครับคำประกาศนี้เกี่ยวข้องกับการส่งทหารอีก 2,000 คนนะครับไปที่ยุโรปซึ่งส่วนใหญ่จะไปประจำการที่โปแลนด์นะรวมทั้งก็จะมีการเคลื่อนย้ายทหารของอเมริกาเนี่ยจากเยอรมนีไปที่ประเทศโรมาเนียซึ่งก็คือบริเวณยุโรปตะวันออกนะครับที่ทำเช่นนั้นก็เพื่อว่าเพิ่มศักยภาพของทหารให้กับประเทศสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่าเนโตนะครับในฝั่งของยุโรปตะวันออกตอนนี้ก็อย่างที่ทราบครับเกิดความตึงเครียดบริเวณชายแดนยูเครนที่ติดกับรัสเซียนะครับ โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐจอห์นเคอร์บี้นะครับบอกว่าทหารที่ส่งไปสมทบในยุโรปครั้งนี้เนี่ยเป็นส่วนของกองพลร่มที่ 82 ของกองทัพบกอเมริกันซึ่งไม่ได้มีหน้าที่ร่วมรบในกรณีที่รัสเซียบุกยูเครนถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนะครับแต่เป็นการส่งสัญญาณครับว่าอเมริกาเนี่ยจะยืนหยัดเคียงข้างประเทศเนโตในการปกป้องนะครับ จอห์นเคอร์บี้บอกด้วยนะครับว่าทหารชุดใหม่ที่ส่งไปสมทบครั้งนี้เนี่ย เป็นประจำการแบบชั่วคราวนะครับแล้วก็อเมริกาสามารถที่จะส่งทหารไปเพิ่มเติมได้อีกนะครับครั้งนี้ 2,000 คนไม่รวมกับ 8,500 คนที่อย่างที่เป็นที่ทราบข่าวกันก่อนหน้านี้คุณนพรัตน์ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยสั่งว่า 8,500 คนให้เตรียมพร้อมที่จะส่งไปยุโรปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนี้ไม่รวมกับที่พูดไปก่อนหน้านี้โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐยังบอกด้วยนะครับว่าอเมริกาไม่เชื่อว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ยจะตัดสินใจบุกยูเครนแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าปูตินจะยอม ลดระดับความตึงเครียดในบริเวณดังกล่าวเช่นกันครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่เราก็รายงานมาตลอดต้องติดตามต่อไปนะครับว่าสถานการณ์จะไปในทางทิศทางใด อีกเรื่องนึงที่เรารายงานมาตลอดเช่นกันเป็นเรื่องของการที่เกาหลีเหนือทำการยิงทดสอบขีปนาวุธต่อเนื่องในช่วงเดือนที่ผ่านมาทำสถิติทั้งเดือนทำการทดสอบไป 7 ครั้ง แต่ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่าการทำเช่นนั้นอาจจะเป็นพยายามกดดันให้สหรัฐกลับมาร่วมเจรจา นิวเคลียร์ที่คงค้างอยู่รวมทั้งเรื่องของมาตรการลงโทษที่อยากจะให้มีการผ่อนคลายลง แต่ว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยธรรมบอกว่าสิ่งที่เกาหลีเหนือทำไปเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลให้ภาวะขาดแคลนอาหารในประเทศที่ย่ำแย่อยู่แล้วรุนแรงขึ้นไปอีกด้วย การทดสอบที่ต้องกลับไปดูว่าครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลาง ซึ่งสามารถเดินทางได้ระยะไกลสุดเท่าที่เคยทดสอบมาตั้งแต่ปี 2017 ด้วย ซึ่งการทดสอบครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นติดต่อกัน 7 ครั้ง แต่ก่อนที่เกิดขึ้นเมื่อต้นปีเนี่ยจริงๆแล้วคิมจองอึนผู้นำสูงสุดออกมาประกาศกับประชาชนว่าจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องของการขาดแคลนอาหาร เรื่องของเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยในปีนี้อย่างเต็มที่ โดยการรายงานของสื่อรัฐอย่าง Korean Central News Agency นะครับ แล้วก็เมื่อกลางปีที่แล้วคิมจองอึนออกมายอมรับระหว่างการประชุมพรรคแรงงานเกาหลีว่าจริงแล้วเกาหลีเหนืออยู่ใน ช่วงที่มีปัญหาเกี่ยวกับความตึงเครียดของสถานการณ์ด้านอาหารอย่างมาก เนื่องจากปัญหาโดนพายุไต้ฝุ่นถล่มเรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปีก่อนหน้านั้นนี่มีผู้ที่มาจาก องค์การสหประชาชาติซึ่งจับตาดูกรณีของเกาหลีเหนือมาโดยตลอดบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเปียงยางทุ่มงบประมาณมหาศาลไปยังการดำเนินนโยบายแล้วก็เรื่องของกิจการด้านความมั่นคงโดยเฉพาะส่วนงานโครงการนิวเคลียร์นะครับทำให้บรรดาผู้นำประเทศทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถดูแลประชาชนของตนเองได้อย่างที่ควร และแม้ทางคิมจองอึนหรือคนอื่นจะมาพูดว่ามีความกังวลเกี่ยวกับกรณีสุขภาพแล้วก็โภชนาการของคนในประเทศ แต่ว่าความกังวลดังกล่าวดูจะมีความสำคัญยังไงก็น้อยกว่าเรื่องของกรณีความมั่นคง หรือเรื่องของการทดสอบขีปนาวุธอยู่ดี ซึ่งมีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเกาหลีเหนือชื่อ National Committee on North Korea อยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีนะครับบอกว่าสถานการณ์ความมั่นคงของเกาหลีเหนือซึ่งดูเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเนี่ยยังมาขัดขวางเรื่องความพยายามในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในประเทศด้วย โดยมีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว VOA ภาษาเกาหลีของเรานะครับบอกว่าการที่รัฐบาลกรุงเปียงยางมุ่งประเด็นไปที่ความมั่นคงอย่างมากเนี่ยทำให้ทุกฝ่ายเนี่ย ไม่สามารถนำส่งความช่วยเหลือไปง่าย และถ้าส่งไปได้จริงก็ต้องพยายามทำงานอย่างหนัก เพื่อให้มั่นใจว่าของที่ส่งไปไปถึงมื มือของผู้ที่มีความต้องการมากที่สุดด้วย อีกฝ่ายหนึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก Rand Corporation นะครับบอกว่าเมื่อมาดูเรื่องของปริมาณเงินที่เกาหลีเหนือเอาไปทุ่มกับการ ทดสอบอาวุธเนี่ยเขาประเมินว่า 11 ลูกใน 7 ครั้งของเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะใช้งบต่ำสุด 33 ล้านดอลลาร์สูงสุดก็ 110 ล้านดอลลาร์ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแค่ประเมินคร่าวๆและบอกว่าตัวเลขเนี่ยถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเช่นสหรัฐด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของจำนวนเงินที่เอาไปใช้ในการซื้อหาอาหารมาเนี่ยก็มีการประเมินเหมือนกันว่าเป็นอะไรที่เหมือนจะไม่ค่อย ใช้ได้คุ้มเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อเทียบกับเงินที่ใช้ไป10 ล้านหรือ100 ล้านดอลลาร์เนี่ยขณะที่ข้าวหนึ่งเขาบอกว่าตันหนึ่งเนี่ยพันดอลลาร์ต่อตันถ้าสามารถเอาเงินก้อนดังกล่าวเนี่ยมาซื้อข้าวให้กับคนในประเทศเนี่ยก็ซื้อได้แบบเป็นหมื่นๆตันเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีผู้มา ชี้ให้เห็นนะครับแล้วก็เนื่องจาก การที่ทางเกาหลีเหนือเองเนี่ยปิดประเทศเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 มาตั้งแต่มกราคมปี 2020 ทำให้สถานการณ์ การแจกจ่ายอาหารในประเทศเนี่ยยากเย็นลำบากมากขึ้นหลายหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์การอาหารและการเกษตรของสหประชาชาติหรือ FAO หรือทั้ง World Food Program ก็ออกมาแสดงความกังวลมากว่าการนำส่งความช่วยเหลือต่อไปเนี่ยจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามีผู้บอกว่าการที่ทดสอบวุฒิติดกันเนี่ยไม่ได้ผลกับการนำส่งนะวันนี้ทีเดียวแต่หลังจากนี้ผู้ที่มีส่วนร่วมเนี่ยเขาอาจจะมาคิดทีว่าควรจะช่วยเกาหลีเหนือหรือไม่อันนี้คือเป็นสิ่งที่เกาหลีเหนืออาจจะไม่ทันระวังต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะไปในแบบไหนต่อไปนะครับจากเรื่องของเกาหลีเหนือเรามาดูเรื่องของผู้นำเกาหลีเหนือโดยเฉพาะวันนี้เป็นข่าวเพราะว่าเขาบอกว่าภรรยาของคิมจองอึนภรรยาและอาของคิมจองอึนซึ่งหายไปเท่าหนึ่งเริ่มมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ใช่ครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเกาหลีเหนือซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่มาปรากฏตัวนะหลังจากที่ไม่ได้อยู่ในสายตาสาธารณะมานานแล้วก็จะเกี่ยวไหมกับโควิด -19 มาฟังกันนะครับวันนี้ก็คือว่ามีข่าวครับว่าภรรยาแล้วก็อาหญิงของคิมจองอึนนะปรากฏตัวในสื่อของเกาหลีเหนือนะหลังจากที่สมาชิกตระกูลคิมเนี่ยเก็บตัวเงียบเลยนะฮะตั้งแต่ช่วงการระบาดของโควิด -19 สำนักข่าว KNC นะของเกาหลีเหนือนะเป็นสถานีโทรทัศน์ก็ได้เผยแพร่ภาพนะนางรีซอลจูนะภรรยาของผู้นำคิมแล้วก็นางคิมคยองฮุยนี่เป็นอาหญิงของคิมจองอึนนะครับร่วมชมการแสดงศิลปะที่โรงละครแห่งหนึ่งนะฮะในกรุงเปียงยางเพื่อฉลองเทศกาลตรุษจีนนะฮะนั่นเองครับก่อนหน้านี้นะครับนางรีก็คือภรรยาเนี่ย ปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 9 กันยายนนะฮะขณะที่เธอแล้วก็คิมจองอึนเนี่ยเยี่ยมชม สุริยะคิมสุสานนะคิมซุงอันซึ่งเป็นสถานที่เก็บร่างของ คิมอิลซุงแล้วก็คิมจองอิลบิดาแล้วก็ปู่ของผู้นำคิมคนปัจจุบันนะครับเนื่องในวันครบรอบการสถาปนาของประเทศนะครับ สภาพ ของการปรากฏตัวครั้งนี้นะครับก็มีนางรีที่ใส่ชุดฮันบกเป็นไงคุณนพรัตน์
จะบอกว่าอะไรชุดที่สามารถนั่งกินแล้วไม่เห็นว่าท้องป่องแค่ไหนตัวเป็นสุ่มใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นอย่างนี้มากกว่า
เป็นประจำชาติเกาหลีใช่
กระโปรงใหญ่ๆหลายๆชั้นนะสีแดงดำ
เออ อืม
แล้วก็มีการพูดคุยยิ้มแย้มกับ คิมจองอึนนะระหว่างการแสดงก่อนที่เธอแล้วก็คิมจองอึนจะเดินขึ้นเวทีไปจับมือแล้วก็ถ่ายภาพกับศิลปินที่ทำการแสดงนะครับภาพจากสื่อครั้งนี้ยังเผยให้เห็นถึง คิมฮยองฮุยซึ่งก็คืออาหญิงนี่แหละ อดีตเจ้าหน้าที่อาวุโสของพรรคแรงงานเกาหลีนะครับนั่งชมการแสดงข้างกับนางรีภรรยาของคิมจองอึนซึ่งการปรากฏตัวครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของ อาหญิงผู้นี้ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2020 นู่นนะครับ2ปีก่อนนะฮะ นางคิมเคยเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะฮะในช่วงแรกๆที่คิมจองอึนเนี่ยขึ้นสู่อำนาจแต่ว่าอาหญิงผู้นี้หายตัวไปจากสื่อนับตั้งแต่คิมจองอึนเนี่ยสั่งประหารจองซองเทคสามีของเธอก็อาเขยนั่นแหละครับด้วยข้อหากบฏเมื่อปีค.ศ. 2013 นะฮะเมื่อปี 2017 หรือว่าเมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยหน่วยงานข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลีใต้ ได้ระบุนะครับว่าอาหญิงผู้นี้เนี่ยต่อสู้กับการเจ็บป่วยที่ไม่เปิดเผยโดยเข้ารับการรักษานอกกรุงเปียงยางนะครับ ในขณะที่เรื่องของนางรีภรรยาของคิมจองอึนเนี่ยตกเป็นที่สนใจของนานาชาตินะครับจากการที่เธอมักจะเดินทางไปกับผู้นำเกาหลีเหนือร่วมงานสังคมนะฮะงานที่เกี่ยวข้องกับการทหารซึ่งตรงข้ามกับคิมจองอิลผู้นำเกาหลีเหนือคนก่อนที่แทบไม่นำภรรยามาปรากฏตัวนะครับ นางรีได้หายไปต่อหน้าสื่อนะก็ระยะหนึ่งนะฮะก่อนที่จะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งที่งานคอนเสิร์ตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะฮะถ้าปีที่แล้วท่ามกลางข้อสงสัยว่าเอ๊ะเธอนั้นตั้งครรภ์หรือไม่นะครับทั้งนี้นะครับ คิมจองอึนแล้วก็ภรรยานางรีเนี่ยมีลูกด้วยกัน3คนแต่ว่ารายละเอียดของลูกต่างๆนั้นไม่ถูกเปิดเผยต่อที่สาธารณะนะครับแล้วก็มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยไม่มีรายงานผู้ติดโควิด -19 อย่างเป็นทางการนะครับแต่ได้สั่งปิดชายแดนแล้วก็ใช้มาตรการที่เข้มงวดอย่างยิ่งนะครับรวมถึงการจำกัดการเดินทางต่างๆก็ การปรากฏตัวของบุคคลทั้งสองคนครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะในรอบหลายเดือนอย่างน้อยก็คือหลายเดือนเนี่ยทำให้คนนั้นกลับมา ดูว่าต่อไปนี้ เรื่องของการควบคุมด้านสังคมของเกาหลีเหนือเนี่ยจะผ่อนคลายหรือไม่คุณนพรัตน์
ครับก็นานๆจะมีข่าวที่ไม่ใช่ของคิมจองอึนโดยเฉพาะมาฟังกันนะครับก็ดูว่าสถานการณ์ในเกาหลีซึ่งเป็นความลับเหลือเกินเกาหลีเหนือเนี่ยจะมีอะไรเกิดมาให้เราติดตามกันอีกนะครับจากเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาดูเรื่องของกรณีการระบาดโควิด -19 กันบ้างครับวันนี้มีผลการศึกษาโดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ CDC นะครับบอกว่า วัคซีนต้านโรคโควิด -19 เข็ม booster เนี่ยสามารถช่วยป้องกันการเกิดอาการร้ายแรงแล้วการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลรวมถึงการเสียชีวิตได้จริงโดย CDC มีการทำการศึกษาผู้ใหญ่กว่า 400,000 คนนะครับในนครลอสแอนเจลิสที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์โอมิครอนในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยผลวิจัยบอกว่าผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนและติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาเนี่ยมีโอกาสเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสูงกว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนและได้ฉีด booster แล้วกว่าถึง 83 เท่านะครับผลการศึกษายังบอกในเดือนมกราคมเนี่ยเป็นช่วงที่ไวรัสโอมิครอนเนี่ยเริ่มระบาดในลอสแอนเจลิสก็มีผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนออกมาแล้วทดสอบแล้วว่ามีโอกาสติดเชื้อมากกว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วถึง 3 เท่าและมีโอกาสเข้ารับการรักษาตัวโรงพยาบาลมากกว่าผู้ฉีดวัคซีนและฉีด booster แล้วถึง 23 เท่าอันนี้ก็เอามาฝากกันในเรื่องของการควบคุมการระบาดนะครับไปต่อกันที่จีนกันครับหลายคนกำลังรอดูพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่เกิดขึ้นในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับแต่ว่าวันนี้วันพุธกรุงปักกิ่งเริ่มกิจการการเป็นเจ้าภาพด้วยการวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกกันแล้วนะครับโดยรองนายกรัฐมนตรี ฮานเจิ้งเริ่มพิธีวิ่งคบเพลิงที่สวนโอลิมปิกนานาชาตินะครับด้วยการส่งคบเพลิงให้แก่หลัวจี้หวนอดีตแชมป์โลกกีฬาฤดูหนาวคนแรกของจีนแล้วก็นักกีฬาสปีดสเก็ตทีมชาติคนของจีนคนแรกวัย 80 ปีนะครับดังนั้นก็มีนักวิ่งคบเพลิงกว่า 1,000 คนจะมาร่วมนำส่งคบเพลิงไปตามพื้นที่ต่างๆเป็นเวลาทั้งหมด 3 วันก่อนที่จะกลับมาที่กรุงปักกิ่งอีกครั้งซึ่งอยู่ในช่วงมีการควบคุมการระบาดโควิด -19 อย่างเข้มงวดมีประชาชนบาง ส่วนอนุญาตให้มาชมการวิ่งคบเพลิงได้พูดถึงโอลิมปิกแล้วประเด็นหนึ่งที่เราเกริ่นกันไว้ช่วงต้นคือเรื่องของนักกีฬาซึ่งเกิดในสหรัฐแต่สุดท้ายไปลงแข่งโอลิมปิกฤดูหนาวในนามจีนมีที่มาที่ไปอย่างไงไปติดตามได้จากคุณจนินนะครับ
ค่ะคุณนพรัตน์ค่ะไอรีนกูนะคะนักกีฬาสกีสาววัย 18 ปีค่ะเธอนะโฉมหน้าของเธอนะคะปรากฏอยู่ตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศจีนเลยค่ะป้ายโฆษณา บนนิตยสาร Vogue China นะคะมีการใช้เสียงบรรยายของเธอโดยการพูดภาษาจีนอย่างคล่องแคล่วในโฆษณาของปักกิ่งเกมส์ด้วยค่ะ ขณะที่เธอกำลังเป็นสัญลักษณ์นะคะ ก็มีประเด็นคำถามขึ้นมาเกี่ยวกับสัญชาติที่แท้จริงของเธอนะคะ ตอนนี้ก็เลยตกเป็นข่าวมากขึ้นค่ะ มาดูว่านักกีฬาหญิงคนนี้นะคะ เกิดที่สหรัฐค่ะ ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ ในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ พ่อของเธอเป็นคนอเมริกันค่ะ ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนจีนที่ย้ายมาตั้งรกรากในสหรัฐนะคะ โดยไอรีนค่ะ เริ่มฝึกกีฬาสกีเนี่ยตั้งแต่อายุ 8 ขวบเลย และในปี 2018 เนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เธอเข้าร่วมรายการการแข่งขันใหญ่ๆค่ะ ในนามของสหรัฐนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในปี 2019 นะคะ นักกีฬาผู้นี้ค่ะ ประกาศผ่าน Instagram ค่ะ ว่าเธอตัดสินใจลงแข่งกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในกรุงปักกิ่งของประเทศจีนนะคะ ที่กำลังจะจัดขึ้นแล้วนะคะ ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดย ก็เลยเกิดคำถามค่ะว่าจีนเนี่ยนะคะ จริงๆไม่อนุญาตให้นักกีฬาของประเทศตนนะคะ ถือ2สัญชาติเหมือนกับสหรัฐที่อนุญาตให้ถือ dual citizenship นะคะ ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ ไอรีนก็บอกว่าเธอภูมิใจนะคะ ในเชื้อชาติของเธอการเติบโตแบบอเมริกัน โอกาสในการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนหลายล้านคนในประเทศบ้านเกิดของแม่ของเธอนะคะ ในการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญเป็นหนึ่งในครั้งหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ แต่ค่ะ นักวิเคราะห์หลายๆคนนะคะ พยายามบอกให้มองลงไปในเบื้องลึกของการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ เพราะว่า สาวน้อยคนนี้นะคะ นอกจากจะเป็นนักกีฬาสกีแล้วค่ะ เธอยังเป็นนางแบบอีกด้วยนะคะ ให้กับแบรนด์อย่างหลุยส์วิตตองนะคะ หรือทิฟฟานี่ค่ะ แล้วก็เซ็นสัญญากับอยู่ภายใต้สังกัด IMG ค่ะ ซึ่งเป็นสัญญานางแบบระดับโลก ซึ่งมีเบลล่าฮาดีดนะคะ อยู่ใน สังกัดนี้ด้วยค่ะ ไม่ธรรมดาค่ะ คราวนี้อาจารย์ด้านการจัดการกีฬานะคะ University of Massachusetts ค่ะ Lisa Pike Master Alexis นะคะ บอกกับ VOA ว่า พอวิเคราะห์เป้าหมายต่างๆของไอรีนนะคะ เป็นการต้องการเป็นนักกีฬาโอลิมปิกที่คว้าเหรียญได้ เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมนะคะ และการเป็นนางแบบ ท่ามกลางการเจริญเติบโตของตลาดจีนอย่างต่อเนื่องค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้ของเธอและต้นสังกัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ชาญฉลาดนะคะ อีกคนนึงค่ะ ซูซาน บราวเนลค่ะ อาจารย์ของ University of Missouri นะคะ บอกว่าสิ่งที่น่าสนใจกับไอรีนค่ะ คือสปอนเซอร์จำนวน
ค้างนะครับเดี๋ยวคุณเจนินคงกลับมาผมเล่าต่อละกันก็คือว่า
ครับ <chuckles>
เรื่องสัญชาติเนี่ยคือเป็นประเด็นขึ้นมา
อืม
ตัว พูดถึงสปอนเซอร์อยู่ใช่ไหมคุณเจนินพูดถึงสปอนเซอร์อยู่แล้วเห็นว่า
อืม
Red Bull ก็เป็นสปอนเซอร์หนึ่งของไอรีนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ Red Bull นะคะ เคยpublish บนเว็บไซต์ค่ะว่าไอรีนค่ะ ได้สละสัญชาติอเมริกันแล้วนะคะ และเข้ารับสัญชาติจีนเมื่ออายุ 15 นะคะ เพื่อให้ลงแข่งปักกิ่งเกมส์ 2022 นี้ได้ค่ะ เพราะกฎหมายจีนไม่อนุญาตอย่างนี้นะคะ คราวนี้ทาง Wall Street Journal ก็เลยไปเช็คค่ะว่า ว่าเอ๊ะเป็นยังไงกันแน่แต่แบรนด์ดังกล่าวก็ลบข้อความทิ้งไปหมดแล้วค่ะส่วนทางของเรานะคะ VOA ค่ะพยายามติดต่อไอรีนกูตัวแทนของเธอต้นสังกัด IMG กระทรวงต่างประเทศของจีนคณะกรรมการโอลิมปิกในประเด็นนี้แต่ไม่ได้รับการตอบกลับนะคะแต่กฎโอลิมปิกค่ะระบุชัดเจนนะคะว่านักกีฬาต้องถือสัญชาติของประเทศที่ตนเองเป็นตัวแทนเท่านั้นค่ะส่วนเรื่องที่ว่าใครสามารถเป็นตัวแทนชาติไหนได้เนี่ยแต่เราได้รับการตัดสินโดยบอร์ดกรรมการค่ะอีกนิดนึงนะคะไอรีนค่ะจะต้องปฏิบัติตามกฎขององค์กรสตรี สกีสากลด้วยค่ะหรือ International Ski Federation นะคะซึ่งกฎข้างต้นซึ่ง องค์กรนี้นะคะระบุบนเว็บไซต์ค่ะว่าไอรีนนะคะเป็นนักกีฬาของประเทศจีนค่ะสุดท้ายนี้ค่ะไฮดี้ เกรปเพนดอฟนะคะอาจารย์ด้านการกีฬาแห่ง Western Carolina University นะคะพูดเสริมว่าการออกไปแสวงหานักกีฬานะคะให้จากประเทศอื่นเนี่ยค่ะให้มาแข่งในประเทศที่ไม่ใช่บ้านเกิดของเขานะคะถือเป็น ไม่ไปเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงของกีฬาโอลิมปิกค่ะและขัดกับจิตวิญญาณของความเป็นโอลิมปิกซึ่งอาจารย์ท่านนี้นะคะแนะนำว่าคณะกรรมการโอลิมปิกค่ะควรหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพิจารณาในอนาคตค่ะ
โอเคครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าการที่นักกีฬาถือสองสัญชาติหรือข้ามสัญชาติกันมาเราก็เห็นบ่อยๆนะครับแต่จีนสหรัฐที่เป็นคู่อะไรสักอย่างหนึ่งตลอดเวลาเนี่ยก็ทำให้หลายคนคงต้องมองว่าแล้วยังไงต่อนะครับนอกจากเรื่องของนักกีฬาโอลิมปิกแล้วเรื่องของการวิ่งคบเพลิงแล้วยังมีเรื่องของอย่างบรรยากาศ สภาพอากาศในกรุงปักกิ่งที่บอกดีขึ้นในช่วงก่อนการแข่งก่อนเกิดการแข่งขันเพราะว่าเป็นช่วงตรุษจีนแล้วก็ทางรัฐบาลเขาสั่งห้ามจุดพลุอะไรเนี่ยนะครับก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่น่าสนใจไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ
อืม
voathai.com แล้วก็อัปเดตข่าวต่างๆทั้งทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ Facebook ตลอดเวลาได้นะครับวันนี้เรา3คนใช้เวลากันเต็มที่เลยก็ต้องขอตัวก่อนพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ